กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของศาสตร์พยากรณ์ครับวันนี้ผมกำลังสนทนาอยู่กับอาจารย์หมาอาจารย์รัตนอัศกุลโกวิทปรมาจารย์ศาสตร์ฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำพูดคุยกันในหัวข้อฮวงจุ้ยคือทุกอย่างของชีวิตตอนที่ เก้าสิบเก้า นะฮะเราอยู่ในมุมทิศเหนือซึ่งเป็นทิศที่หมายถึงเรื่องของการงานนะฮะและณบ้านวัวมังกรบินแห่งนี้ตำแหน่งทิศเหนือนี่การงานนี่คือเป็นเรื่องทุกทิศของทุกคนเลยใช่ไหม
ครับการประกอบการงานกิจการต่างๆ
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปกลับไปบ้านเราไปเอาเราไปยืนอยู่กลางบ้าน
ครับ
ถือเข็มทิศปุ๊บ
ครับ
ทิศเหนืออยู่ตรงไหน ก็แปลว่าทำฮวงจุ้ย เรื่องของการงานในที่นั้น
ครับ
ถ้าทิศเหนือเป็นห้องน้ำ
การงานตกต่ำ
ถ้าทิศเหนือเป็นห้องครัว
เป็นข้อต้องห้ามเป็นน้ำปะทะไฟ
ห้ามไม่อ๋อทิศเหนือคือธาตุน้ำครัวเป็นไฟเสียหายอีก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอย่างนั้นทิศเหนือคนทั่วไปควรจะทำอะไรตรงนั้นเถอะ
ทำอะไรก็ได้
อ้าว ที่
ทำอะไรก็ได้ที่ไม่เสียหาย
เช่นอะไรวางโต๊ะกินข้าวได้ไหมสมมติ
ได้
เออแต่โต๊ะกินข้าวอาจารย์บอกแล้ววางทิศตะวันออกเอาวางทิศตะวันออก
คือคือถ้าถ้ามันไม่มีมันไม่มีพื้นที่
อืม
มันก็สามารถที่จะใช้เป็นอะไรก็ได้อย่าให้มันแหว่ง อย่าให้มัน รกสำคัญ
อื
ครับไม่งั้นการงานก็
ม
ตกต่ำอ่อนแอ
อืมอืมอืม
ไม่ราบรื่น
อืมแต่โดยพื้นที่ตรงนี้ปกติจะไม่ได้มีเก้าอี้ชุดที่เรานั่ง
เอ่อมีครับ
จะมีเป็นชุด
จะมีมีชุดมีชุดที่เป็นเก้าอี้นั่งแบบนั่งคู่
อืม
ครับ
อ๋อเป็นชุดโครงโครงเหมือนเก้าอี้จีนอย่างนั้นใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยวเอาไว้ณบ้านวัวมังกรบินนะวันนี้เนี่ยยังไม่สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ที่สักประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือรายละเอียดตกแต่งเรื่องพรมเรื่องไฟอะไรนิดหน่อยๆดังนั้นวันนี้อย่างที่ผมบอกว่าอยากเห็นเต็มทีพูดถึงอยู่หลายครั้งเพราะฉะนั้น ต้องมากันสักทีอ่ะมาคุยกับมุมตรงนี้กันต่ออย่างที่บอกนะฮะว่าทิศเหนือของทุกคนเป็นเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นคุณกลับไปย้อนดูที่บ้านตัวเองนะว่าทิศเหนือของคุณนั้นเป็นอะไรถ้าเป็นห้องเก็บของ พยายาม มูฟออกทำให้มันโล่งเข้าไว้ หรือถ้าตรงนั้นมันเป็นมุม อะไรสักอย่างแนะนำเอาอย่างนี้ได้ไหมถ้าสมมุติว่าเอาโต๊ะทำงานไปวาง work ไหม
ก็ อาจจะ work
อือหือ
มันขึ้นมันขึ้นอยู่กับดวงชะตาว่าเป็นดวงชะตานี่เป็นคนตะวันตกตะวันออก
อืม
ทิศเหนือนี่จะเป็นของคนชะตาดวงดวงชะตาตะวันออก
ดวงชะตาคนตะวันออกก็พวกหนึ่งสามสี่เก้าเหรอ
ครับ
คนที่มีหมายเลขหนึ่งสามสี่เก้า เดี๋ยวจะเริ่มงงกันไปใหญ่อย่าเพิ่งตกใจนะฮะฮวงจุ้ยแบ่งคนออกเป็นสองประเภทคือคนตะวันตกกับคนตะวันออกคนตะวันตกคือคนที่มีเลขฮวงจุ้ยสองหกเจ็ดแปด คนที่อยู่ประเภทตะวันออกคือคนที่มีเลขฮวงจุ้ยหนึ่งสามสี่เก้า ใช้ได้นะฮะเนี่ยห้าปีมาแล้ว เพิ่งจะจำได้วันนี้ละฮะ นะลองไปลองไปรายละเอียดมันเยอะเพราะฉะนั้นค่อยๆปรับค่อยๆแก้เพราะเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกว่าฮวงจุ้ยมันไม่มีคำพูดที่เป็น ศักดิ์สิทธิ์เหมือนบอกปุ๊บทำปั๊บได้กันทุกคนมันต้องดูว่าคุณเป็นใครอยู่ที่ไหนใครคู่คุณ มีใครเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณบ้างเอาเคล็ดนี้ไปใช้ เกิดประโยชน์กับตัวคุณขัดแย้งกับคนที่อยู่กับคุณหรือเปล่าทำนองนั้นนะรายละเอียดมันจะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น
ครับ
นี่คือสิ่งที่อาจารย์พยายามพร่ำสอนอยู่เสมอและตลอดมาว่าฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินการเรียนรู้ มาคุยกันเรื่องของมุมตรงนี้กันต่อเท่าที่ผมเห็นนะผมผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นสะดุดตาเลยตรงนี้คือ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ เก๋งจีนหรือ
ครับ
อะไรสักอย่างเนี่ยมันคืออะไรอาจารย์
อันนี้เป็น แบบจำลองย่อส่วน
อ่าฮะ
ครับย่อส่วนของ เรียกว่าอะไรเทียนฐาน
หอฟ้าเทียนฐาน
หอฟ้าเทียนฐาน
อ๋อที่เมืองจีนน่ะเหรอ
ครับ
อืม หอฟ้าเทียนฐานที่เมืองจีนถ้าผมจำไม่ผิดที่ผมเคยไปมาที่เขามีจุดที่เขาเรียกอะไรนะ ที่ฮ่องเต้จะไปยืน
อ่าอันนี้อันนี้จะเป็นมุมที่เรียกว่าเป็นมุมบูชาบรรพบุรุษ
คือ
ซึ่ง ฮ่องเต้ทุกองค์เนี่ยจะต้องมาถือศีลที่นี่ก่อน แล้วถึงค่อยขึ้นเทียนฐาน
ไปยืนอยู่ตรงจุดกึ่งกลางที่สื่อสารกับสวรรค์นะอ๋อที่เขาเรียกว่าเป็นโอรสสวรรค์
ครับครับ ครับ
คือจะไปยืนอยู่ตรงนั้นทุกๆปีเพื่อ จะ
ทำนาย
ทำนายว่าข้าวของพืชผลจะเป็นยังไงการค้าการเกษตรอะไรอย่างนั้น และอันนี้ทำไมถึงต้องจำลองมาไว้ตรงนี้ฮะ
ก็มัน ที่บ้านภูเขานี่มันมี มีเจดีย์มีเจดีย์แล้วเจดีย์ทรงสูงที่เป็นเจดีย์หวนช่าง
อันใหญ่ๆที่บ้าน
อ่าอ่าเป็นเจดีย์ เก้าชั้น
ใหญ่ใหญ่กว่าผมอีกนะใหญ่เหนือตัวคนเนี่ยนะอ่า
ครับ เพราะนั้น <coughs> ก็เปลี่ยนสไตล์
อืม อืม เปลี่ยนสไตล์แต่ยังคงคอนเซปต์เรื่องของเจดีย์หวนช่าง คุณผู้ชมอาจจะงงนะฮะเวลาเราพูดเรื่องหวนช่างเคยได้ยินมาว่าเอ๊ะหวนช่างมันก็คือไผ่กวนอิมดินสอโคมไฟนี่ แล้วทำไมอยู่ดีอาจารย์มาบอกมันเป็นเจดีย์
ง่ายตัวจริงๆตัวจริงๆของของเหวินช่างคำว่าเหวินช่างในที่นี้หมายถึงสิ่งที่มียอดปลายแหลม
สิ่งที่มียอดปลายแหลม
ซึ่งมันจะหมายถึงเจดีย์
อ๋อฮะสิ่งที่มียอดปลายแหลมที่อาจารย์บอกให้ลูกศิษย์เอาไปใช้มันก็คืออะไรดินสอ
ครับ
อันนั้นมันสี่แท่ง
อ่ะ
มันคืออะไรฮะ
ก็ก็ความหมายของเขาเนี่ยแหละ
อ่าฮะ
ก็คือเหวินช่าง
สี่เนี่ยเหรอ
สี่กำลังของเขา
อ๋อแล้วอันเนี้ยฮะ
ก็อันนี้อันนี้เป็นตัวรูปทรงของดาวเหวินช่าง
ตรงจริงๆเลย อ๋ออย่างนี้คือ อาจารย์จะตั้งเป็นรูปนี้หรือจะตั้งเป็นรูปเจดีย์ใหญ่ๆเหมือนที่นั่นก็ได้เพียงแต่ว่า
ครับ
เปลี่ยนความรู้สึกมันหน่อย
ครับ
อืมอืมอืมอันนี้ดูอลังการมากรายละเอียดเยอะมากเลยนะอันนี้ได้มาจากไหนฮะ
อันนี้ได้มาจาก ไต้หวัน
อ่าฮะ เอ๊ะแต่งานมันเป็นงานเจดีย์เหมือนช่างจีน
แต่ว่าช่างเนี่ยมา มาจากไต้หวัน
อ๋อฮะทั้งฝีมือทำจากที่ไต้หวัน
ครับ
คือผมก็เลยจะบอกว่าด้วยความที่มันเป็นรายละเอียดเยอะขนาดนี้เนี่ยขนมาอย่างไง
ก็มาอย่างนี้เลย
ไม่ได้แยกชิ้นมาประกอบ
ไม่ไม่
มาเป็นรูปเจดีย์อย่างนี้เลยเหรอฮะ
ฮะ
โอ้อย่างนี้ก็ต้องใส่เขาเรียกอะไรนะตู้ตีตู้
เอ่อต้องตี ตีลังเฉพาะ
ฮะฮะ
ไม่ให้ขยับ
โอ้คุณผู้ชมผมผมเคยมีโอกาสส่งมอเตอร์ไซค์ข้ามจังหวัด จากกรุงเทพไป ภาคใต้เลยนะครับ ตอนไปมันก็ดูดีฮะ ถึงภาคใต้นี่เป็นรอยทั้งคันนั่นขนาดตีตู้นะแล้วอันนี้มันไม่เป็น
อันนี้ต้องใช้ช่างโดยเฉพาะเลยเป็นบริษัทที่เขารับ
ขนย้ายพวกนี้
ขนย้ายของที่มีค่า
อ๋อ
เขาจะต้องไปวัดสัดส่วนแล้วก็ ดีไซน์การบล็อก
ไม่ได้ไม่ได้เอาวางปุ๊บแล้วก็เอาโฟมอัดอะไรอย่างนั้นไม่ใช่
ไม่ไม่เขาจะต้องดีไซน์ลังเฉพาะ
อืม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 มันก็เลยออกมาละเอียดขนาดนี้ผมผู้ชมคงเห็นภาพตามไปด้วยนะผมสังเกตว่า คือในแต่ละด้านเนี่ยมันจะมีบันไดซึ่งเป็นบันได กึ่งกลางเนี่ยมันจะเป็นรูปมังกร
ครับ
ถ้ายังจำกันได้อาจารย์ก็เคยบอกว่าตำแหน่งกลางนี่เมื่อสมัยก่อนนี่เป็นตำแหน่งทางเดินของ ฮ่องเต้หรือจักรพรรดิเท่านั้นอืมอันนี้มีความพิเศษอันนี้ผมเห็นอาจารย์เซ็นชื่อไว้ด้วยป่ะฮะ
ครับครับ ที่เซ็นชื่อนี่เป็นเป็นการเซ็นยืนยันว่าของจากต้นทางจนกระทั่งถึงปลายทางมาถึงเรา ไม่มีการเปลี่ยน
อ๋อเซ็น ว่าชิ้นนี้ฉันซื้อ
เพราะว่ามันมีชิ้นเดียวไงเสร็จแล้ว จีนก็คือจีนน่ะถ้าไม่ไม่ไม่เซ็นกำกับเอาไว้เนี่ย
อืม
มันไม่แน่มันอาจจะเปลี่ยน
อืมอืมอืมก็เลยลงชื่อเอาไว้ด้วยก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของอาจารย์ไปในตัว
เพราะไม่งั้นเนี่ยเราเรา สมมุติว่าเราซื้อล้านหนึ่ง
อืม
เวลาพอส่งมาถึงเราเหลือห้าแสน
คุณคุณภาพของไม้ที่ใช้หรืออะไรก็ตามเป็นไปได้เพราะว่า จีนตกลงมาจีนหรือไต้หวันฮะ
อันนี้ไต้หวัน
อ่าฮะเขาเขาพวกนี้เขาก๊อปปี้กันได้อยู่แล้วใช่ไหมอ่าฮะคือก๊อปปี้อาจจะรูปทรงเหมือนกันรายละเอียดเหมือนกันแต่คุณภาพของไม้อาจจะไม่เหมือนกัน อาจารย์เลยต้องเซ็นกำกับเอาไว้โอเค เป็นเจดีย์เหวินช่างเป็นเรื่องราวตัวแทนอาจารย์อธิบายความหมายอีกทีเหวินช่างคืออะไร
หวนช่างนี่เป็นชื่อของดาว อ่าเป็นชื่อของดาวซึ่ง มีพลัง
อืม
ในแง่ของการ ช่วยให้ ฉลาด ช่วยให้การงานราบรื่นช่วยให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการทำมาค้าขาย
ครับ
แล้วก็มี ผล ได้จากการประกอบการทั้งหลายหรือจะเรียกว่ากำไร
อ๋อก็เลยอยู่ตรงนี้อืมอืมอืม ถัดใต้ลงมาของเจดีย์เหวินช่างอันนี้มีหัวม้าแปลว่าอะไรฮะอาจารย์
ก็หมายถึงเจดีย์หวนช่างอันนี้เนี่ย มีผู้มีผู้ที่เป็นเจ้าของ
อืม
คือตระกูลหมา
ตระกูลอาจารย์ ตระกูลหมาหรือแซ่ม้าเนี่ยเหรอฮะ ใช่ไหมม้าหมาม้าเนี่ยเหรออ๋อ แล้วหมายความว่าไงมัน มันอยู่ตรงนี้ใต้หัวช่างคือเป็นเขาเรียกอะไร เป็นตัวกำกับหรืออะไรยังไง
ใช่
อ่าฮะ
เป็นตัวเป็นผู้กำกับ
อ่าฮะอย่างนี้พวกถ้าสมมุติเขาเป็นตระกูลอื่น แล้วเขามีแบบนี้เขาก็เอา
ก็ เขาก็มาใส่อันอื่นครับ
เป็นอ๋อ อ่าฮะ แสดงว่าเรื่องของการแข่งขันการมีกำไรการมีโอกาสใหม่ๆก็จะตกอยู่กับตระกูลหมา
ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อเป็นนัยยะที่บางที เราอาจจะนึกไม่ถึงแต่อย่างที่อาจารย์บอกอยู่เสมอฮวงจุ้ยมันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆถ้าเราพิถีพิถัน เราลึกซึ้งกับมันเราก็จะเหมือนเก็บทุกรายละเอียดได้เต็มที่ ตำแหน่งเจดีย์เหวินช่างในบริเวณอนิทิศอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ออกเหนือของบ้านวัวมังกรบินเป็นเจดีย์ไม้โบราณ ที่เป็นรูปลักษณ์ของ
คือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี่เป็น อีกตำแหน่งหนึ่ง ของการ ทำหวนช่าง
อือหือ
ในบ้านเนี่ยถ้าถ้าพูดถึงเป็นทิศโดยปกติจะมีอยู่สองทิศที่ทำหวนช่าง
อืม
ก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้กับทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อือหือ ออกใต้กับออกเหนือ อือหือ คือคุณผู้ชมที่ ดูรายการและคิดว่าจะทำหมวนช่างนะฮะยืนอยู่กลางบ้าน ถือเข็มทิศ เข็มทิศชี้ออกใต้ตรงไหน เอาไผ่กวนอิมสี่กิ่งดินสอเหลาแหลมสี่แท่งโคมไฟหนึ่งดวงไปวางไว้ เข็มทิศชี้ออกเหนือตรงไหนเหมือนกันไผ่กวนอิมสี่กิ่งดินสอสี่แท่งโคมไฟหนึ่งดวงวางไว้นี่คือการทำหวนช่างในบ้านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แค่นี้เห็นผลแน่นอนลูกศิษย์หลายคนที่ดูรายการดูคลิปต่างประเทศทำแค่นี้ก็บอกว่าบางที ยอดขายเบิ้ลขึ้นมาเป็นสองเท่า ลูก เรียนดี อย่างที่ไม่น่าเชื่อเชื่อฟังสอบเข้าแพทย์ได้ ล่าสุดผมต้องสัมภาษณ์ไป เรียนอยู่เมืองไทยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ปรากฏว่าไปอยู่เมืองนอกเรียนแพทย์เลย ภาษาก็ยังไม่ค่อยได้ด้วย คุณพ่อเขาบอกว่าเพราะว่าเขาทำหวนช่างให้ลูก ลองไปทำดูนะฮะอันนี้ไม่ได้ เบื้องต้นเลยยังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรคุณหาไผ่กวนอิมให้ได้นะฮะดินสอเหลาแหลมสี่แท่งโคมไฟโคมไฟที่เป็นไฟหลอดไส้สีเหลืองเปิดเอาไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะในด้านในบ้านก็ออกใต้กับออกเหนือ ถัดจากตรงนี้ผมเห็นมีเหมือนเป็นอะไรฮะอาจารย์ฉากหรือเปล่าฮะ
ครับ
ฉากกั้น
เป็นฉาก บังประตูหลัง
อ๋อเพราะตามกฎที่ในทาง วิชาฮวงจุ้ยจะบอกว่าเวลายืนอยู่หน้าบ้านห้ามเห็นประตูหลังแต่ตรงนี้ก็มองไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ย หมายถึงว่าเวลาเข้าประตูมาเนี่ยมันเจอฉากกั้นก่อน
มันมีช่องช่องพลัง
อ๋อ ถ้าไม่กั้นอันนี้มันจะเห็นประตูหลังทันที
คือตำแหน่งของพลังในบ้านนี้เนี่ยตำแหน่งของพลังที่เป็นช่องพลังสำหรับบ้านวัวบ้านบ้านวัว จะอยู่ใน เอส ดับเบิลยู หนึ่ง
ซึ่งก็คือตรงกับ
ซึ่งมันจะตรงกับ N N N E
ไอ้ตำแหน่งช่องหน้าต่าง
ตกใต้กับออกเหนือ
ช่องหน้าต่างตรงนี้คือ เอส ดับเบิลยู หนึ่ง
ครับ
มันจะมาตรงกับ เอ็น อี พอดีเลย
ครับ
อ๋อมันจะเป็นเส้นตรงกัน
ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเลยต้องมีไอ้ฉากนี้กั้นเอาไว้
ครับ
แล้วฉากนี้มีความพิเศษอะไรยังไงฮะ
ก็ฉากนี้เป็น อักษรหกร้อยตัว
อืมฮึ อืม เลือกคำว่าวาสนาเนี่ยเหรอฮะ
ก็คือเป็น จะที่บอกว่าเป็นอักษรหกร้อยตัวเนี่ยหมายถึงยุคสมัยต่างๆที่เขียนคำว่าวาสนา ของจีนตั้งแต่เริ่มเริ่มมีตัวอักษร
ครับ
เริ่มคิดประดิษฐ์ตัวอักษรเป็นต้นมาไล่มาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
อืม
มีอยู่ร้อยแบบด้วยกันถือว่ามีความเป็นมงคลสูงสุดเพราะว่าเป็นวาสนาตลอดกาล
อืมเขียนยังไงก็เป็นมงคลแต่แม้ว่าจะต่างยุคต่างสมัยก็คือความหมายเดียวกันคือความเป็นวาสนามีมงเป็นมงคล
ครับ ครับ
อ่าฮะแล้วก็ถูกตั้งวางไว้ตรงนี้
อืม
ส่วนอีกด้านหนึ่งผมเห็นเป็นรูปเหมือนเขาเรียกอะไรนะฮะนก นกกระเรียนหรือเปล่าฮะ
ครับ
เนี่ยฮะ
อันนั้นฮะอันนี้อันนี้หมายถึง นกร้อยตัว
อืม แต่จากรูปมันไม่มันไม่ร้อยตัวเนี่ยนะ
มันมันไม่ได้มันไม่จำเป็นต้องมีถึงร้อยตัว
อ๋อเป็นความหมายเหรอฮะ
ครับ
อืม ก็เป็นสัญลักษณ์ของอะไรฮะ
ความสุข
อ๋อ ความเป็นมงคล วาสนาความสุขคือเขาเรียกอะไรนะความปรารถนาของมนุษย์
ครับ
เรื่องดีๆอืมอืมอืมแต่หน้าด้านหน้ามันไม่ได้มีแค่นี้ฮะมันมีเหมือนเขาเรียกอะไรนะต้น
ทุกเรื่องไง
ต้นไม้หรือแอปเปิลอัญมณีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะอาจารย์มันคืออะไรฮะ
ครับ ก็ <coughs> หมายถึงเงินทองความมั่งคั่ง
อืม
<coughs> โชคลาภ
มันคืออะไรฮะแอปเปิลเหรอฮะ
ก็เป็นแอปเปิล
คริสตัลอ่าฮะ มีทั้งสีเขียวสีน้ำเงินสีเหลืองสีขาวสีแดงอ๋อ
ห้าธาตุ
เป็นห้าท่าแล้วมันมันต้องมาวาง วางขวางเอาไว้ตรงนี้มันคืออะไร
ดึงพลัง ไม่พลัง ไม่คือเป็นการดึงพลังหรือหน่วงให้พลังเนี่ยอยู่ภายในพื้นที่ให้นาน
อ๋อคือพลังเนี่ยมันมันแน่นอนมันอาจจะต้องไหลออกไปทางนั้น
ครับ
เราจะทำยังไงเราถึงจะโฮมันหรือดึงมันเอาไว้ให้ได้นานที่สุด
ครับ
เพราะตราบใดที่พลังมันอยู่มันก็จะปล่อยพลังอยู่ในพื้นที่มันก็จะไหลเสียหายออกไปน้อยที่สุดอย่างนั้นอืม
ครับ หลักของฮวงจุ้ยนี่คือการให้พลังเข้าให้มาก แต่ปล่อยพลังออกให้น้อย
อ่ะอย่างนี้เราไม่ให้พลังออกเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมฮะ
ถ้า ไม่ออกก็ไม่เข้า
ไม่ออกก็ไม่เข้า
มันตัน
โอ้มันต้องมีอย่างนี้โอ้ เมื่อมันเข้ามาแล้วใช้มันให้เต็มที่
ครับ ทำยังไงจะจะจะใช้มันให้
ก็เหมือนกับ
ให้มันได้ละเอียดที่สุด
ก็เหมือนเครื่องยนต์ น้ำมันเข้ามา สันดาปอะไรมันยังไงมันจะทำให้รถวิ่งได้ไกลแค่ไหนเร็วแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเครื่องยนต์ของคุณ ปรับแต่งกันมายังไงอืมฮวงจุ้ยก็เหมือนกัน
ครับ
พื้นที่ตรงนั้นทำความเป็นมงคลได้ขนาดไหนดึงหรือหน่วงพลังได้มากแค่ไหนก็จะส่งผลให้พลังอยู่ในพื้นที่ใช้งานตรงนั้นได้มากขึ้นนะนี่คือฉากกั้นที่มีความเป็นมงคลทั้งเป็นรูปพกทั้งเป็นรูปนกอะไรทำนองนี้ ข้างๆจะมีโคมไฟมีความหมายอะไรหรือเปล่าหรือว่าตั้งไว้เฉย
ก็เป็นความเป็น ภาพของความสุข ซึ่งก็ก็ในลักษณะเดียวกันนะคือพยายามหน่วงให้พลังอยู่ณณตำแหน่งนั้น
ๆอือฮึ
คือ พลังเนี่ยมันจะเล่นแสง
ฮะ
เล่นแสง
อ่าฮะ
แล้วก็ เรียกว่าเล่นความระยิบระยับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะหน่วงก่อนที่จะมันจะหลุด
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะอืม
แล้วก็สร้างความเป็นมงคลเรียกว่าสร้างซ้ำแล้วซ้ำอีก
อ่าฮะ ความเป็นมงคลสร้างได้อยู่เรื่อยๆไม่ไม่มีจำกัดว่าสร้างเยอะเกินไปไม่ดีขอให้มีความเป็นมงคล
อืม ไม่ ขอให้ขอให้มีปัญญาสร้าง
โอเค เพราะว่าดูจากคุณภาพของ มูลค่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ ของพวกนี้นำเข้าทั้งหมดเลยใช่ไหม
ก็เป็นสร้างเป็น original มาจากจากแหล่งแต่ละแต่ละช่างที่มีฝีมือ
อืมแล้วอาจารย์ก็คัดเลือกมาอืม หลังฉากที่พอเวลาเราเข้ามาพอปุ๊บหลังฉากปุ๊บมันจะมีผมสังเกตมีหินอยู่สามลูกเป็นอัญมณีหรือเป็นอะไรฮะอาจารย์วางไว้ตรงนี้เพื่ออะไรฮะ
เป็นอัญมณีเพื่อ เป็นตัวแทนของเต่าดำ
อืมฮึแล้วทำไมมันต้องมีสามแล้วสามลูกนี้ไม่เหมือนกันด้วย
สามก็แปลว่าได้เกิด
อ่าฮะ สองลูกกับอีกหนึ่งลูกมัน
ครับ
มีความหมายอะไรยังไงฮะ
ก็เพียงแต่เพียงวางให้มันได้ ความสมมาตร
หมายความว่ามัน ลูกลูกสีออกเหลืองๆเนี่ยมันคือลูกอะไรฮะ
สุริยันจันทรา
อ่าฮะ ใช่ลูกที่เคย อาจารย์เคยใช้อยู่ที่
หน้าบ้านสามสามสาม
สมัยก่อนนู้นอ๋อตอนนั้นเอาไว้หน้าบ้านแต่ตอนนี้เอามาไว้เหมือนคล้ายๆเหมือนเอาไว้หลังบ้านเลย
ครับ ครับ
แล้วมันมีความหมาย
เป็นตัวแทนของความมั่นคง
อืมแล้วลูกกลางนะฮะสีแดง
ลูกกลางนี่เป็น เป็นควอสเลือดนก
ๆมีความหมายพิเศษอะไรนะ
ความสุข
แล้วสุริยันจันทรา
ก็ความสุข
อ๋อเน้นไปในเรื่องของความสุขตรงนี้เป็นเหมือนตำแหน่งความสุขอะไรคือนอกจากหน่วงพลังแล้วก็ยังความหมายดี
คือหลังบ้าน หลังบ้าน
ๆอือฮึ
ข้างหน้านี่มันจะเป็นหยางข้างหลังจะเป็นหยิน
อืม หน้าหยางหลังหยิน
ครับ หยินนี่คือตำแหน่งที่ต้องการความสงบสุข
ต้องนิ่ง หลังบ้านนี่ต้องนิ่ง
ครับ
อ๋อ คือทุกอย่างที่ทำนี่ไม่ได้ทำเอาเน้นความสวย ไม่ได้ทำเอาเน้นว่ามีของอันนี้วางตรงนี้ไม่ใช่คือ มีเขาเรียกอะไรนะมีทฤษฎีมีแนวทางในการวางและต้องเชื่อมโยงกันทั้งหมดด้วย
ครับ
นี่จะว่าไปนี่มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ล้วนๆแท้ๆเลยนะฮะ
อืม
ถ้าเราทำฮวงจุ้ยกันจริงๆศิษย์หลายๆคนที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์มาเป็นนักวิทยาศาสตร์และเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับ กะทิของประเทศด้วยซ้ำนะฮะต่างเรียนรู้วิชาแล้วก็ยืนยันแล้วก็เห็นตรงกันว่าสิ่งต่างๆที่อาจารย์สอนนั้นเป็นเรื่องของ วิทยาศาสตร์ที่สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะฮะมันอาจจะอธิบายเป็นสูตร ทางคณิตศาสตร์หรือทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้อย่างนั้นแต่มาอธิบายได้ว่าถ้าทำแบบนี้จะเกิดผลแบบนี้ ทั้งดีและเสีย
ครับ
นี่คือฮวงจุ้ยที่อาจารย์สอน
ครับ
นะนี่คือทั้งหมดของการพูดคุยกันในวันนี้กับมุมที่เรียกได้ว่าเป็นมุมทิศเหนือการงานแล้วก็เส้นทางที่จะไปสู่ประตูหลังบ้านเพราะฉะนั้นบ้านใครที่ มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้สามารถทำได้เหมือนกัน
ครับ
หาฉากที่เป็นมงคลมาวางไว้เวลาเรายืนอยู่ประตูหน้าไม่ให้เห็นประตูหลังหาฉากเป็นมงคลแบบนี้มากั้นได้
ใช่ ฮะ
นะฮะมันจะช่วยชะลอพลังงานไม่ให้รั่วออกไปถ้าลืถ้าเรายืนอยู่ตรงประตูหน้าบ้านแล้วมองไปเห็นประตูหลังแปลว่าอะไรครับ
ก็รั่ว
รั่วแล้วแปลว่า
ก็เงินมาแล้วก็ไป
เก็บไม่อยู่
อย่างรวดอย่างรวดเร็ว
อืมต่อให้หาได้เยอะขนาดไหน
อะไรก็ไม่เกิด
อะไรก็ไม่เกิดคือ
ก็ความสุขความปรารถนาต่างๆมันก็ไม่เกิดเพราะว่ามัน ไม่ส่งตัวอยู่ให้เกิด
อืมอืมนะฮะอันนี้ลองดูทวนอีกทีหนึ่งแล้วเอาเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้กันนะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมไปนั่งเรียนกันได้ฮะที่อาคารฮวงจุ้ยอาจารย์มาอยู่ตรงบริเวณแยกสวนสมเด็จฮะอาจารย์สอนฟรีทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์และอาทิตย์ไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฮวงจุ้ยอาจารย์มาหรือจะโทรศัพท์สอบถามได้ก็ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมอาจารย์มาพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ